ส่องหน้าใหม่ครูเบียร์แฟนเนเงิน หลังบินไปทำศัลยกรรมถึงเกาหลีจ้าทำเอาแฟนๆ ตั้งตารอดูความสวยความปังของครูเบียร์นุติยา แฟนสาวเนเงินเจตริน หลังจากที่ทุ่มเทบินลัดฟ้าไปศัลยกรรมหน้าใหม่ถึงประเทศเกาหลี ล่าสุดได้ออกมาอัปเดตหน้าตาแล้วจ้า หลายคนคงรู้จักเนเงินเจตริน และอดีตแฟนของเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่นนั่นเองจ้า ซึ่งปัจจุบันเขามาคบหาดูกับครูเบียร์นุติยา ทั้งคู่จึงกลายเป็นเน็ตไอดอลชื่อดัง และสร้างธุรกิจด้วยกันจนมีฐานะ และครูเบียร์ก็ทวีความสวยทำศัลยกรรมอยู่เรื่อยๆ รวมถึงเนเงินด้วยก็ได้ไปทำตาสองชั้นมาเช่นกันล่าสุดครูเบียร์บินไปไกลถึงประเทศเกาหลีเพื่อทุบหน้าใหม่ทำศัลยกรรมเพิ่มเติมนั่นเองจ้า โดยครูเบียร์ได้ปล่อยภาพแรกออกมาพร้อมกับระบุข้อความว่า มีคนบอกว่าจมูกหนูพุ่งมากค่ะมุง แก้จมูกได้ 3 วันแล้วไม่บวมไม่ช้ำเลย ส่วนเนเงินโพสต์ว่าแฟนผมจะแปลงร่างแล้ว ไอ้มดดำแปลงร่าง ล่าสุดครูเบียร์ได้อัปเดตใบหน้าว่าเริ่มหายบวม พร้อมกับระบุว่าวันที่ 2หน้าไม่บวมแล้ว ซึ่งเธอก็จัดเต็มทำทั้งหน้าตา ทั้งตาสองชั้น จมูกใหม่และเสริมคางด้วยนั่นเองจ้า ถ้าหายดีคาดว่าครูเบียร์น่าจะสวยปังแน่นอน นอกจากครูเบียร์แล้ว บูมหมูกระทะ ก็ยังทำจมูกเป็นเพื่อนกันด้วย งานนี้ก็รอดูกันต่อไปว่าทั้งคู่ศัลยกรรมที่ทำไกลถึงเกาหลีจะสวยปังแค่ไหนนั่นเองจ้าสำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ